พี่น้องบางคนอาจจะบ่ฮู้ว่าบิ๊กกับอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนบ้านเดียวกัน
อื
ห่างกัน
ม
ห่างกันบ่พอสักบ่พอห้ากิโล
ครับ
ครับผมก็ผ่านไปผ่านมาก็เห็นน้องแต่คราวลำซิ่ง เป็นหมอลำซิ่งอยู่พูนบัดนี้ เห็นน้องเคยกับคุยคุกคีกันอยู่ครับน้องก็ว่า อ่า ตอนตอนเพิ่นสิบ่ทันได้มาอยู่สาวน้อยอะเนาะอ้ายเว้าย้อนไป เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเรียนลำซิ่งนำแต่บัดนี้เพิ่นมาดังก่อนบัดนี้ก็เลยบุญดึงนำผ้าบุญไอ้พี่ทนายเอบุญพี่โจดึงมาใส่น้องคือเก่าความกดดันเนาะอ้ายเนาะเขียนให้อุ๋งอิ๋ง
ครับ อืม
ว่าสิเขียนเพลงแบบใดคันสิเอาอิงสถานที่กะเพิ่นก็ร้องไปเบิดแล้ว ก็เลยว่าเอาแนวใหม่เอาเป็นจังไดเอานางเอกหน่อยนี่แหละเพราะน้องก็บ่ทันใหญ่
ครับ
น้องก็บ่ทันในน้องก็ยังบ่ทันได้ลำเป็นตัวหลัก ก็เลยเขียนขึ้นมาว่า ให้เอาชีวิตนางเอกน้อยเนี่ยนางเอกน้อยที่กำลังเข้ามาในวงแล้วก็บ่ทันได้เป็นตัวหลักมาย่างเตยนำเขาเนี่ย เขียนออกมาเป็นเพลงว่ามือแบกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นผี คือจังผู้บ่าวเคยมาเบิงหน้าฮ้านแต่ว่ามื้อนี้ผู้บ่าวบ่มาจั่งซี้นะครับ